สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 1 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอเอาเรื่องไงเผยชีคยัสซิมบอกว่าอยากได้ผีเพื่อประกาศศักดาในเร็ววันนี้ โดยการนี้แหล่งข่าวเปิดเผยกับทาง The Atlantic นะฮะว่าสื่อเจ้าดังบอกว่าชีคยัสซิมบินฮามัดอันชานีต้องการจะซื้อแมนเชสเตอร์เต็ดเพื่อจะประกาศศักดาแต่เจ้าตัวนั้นก็เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสรด้วยเช่นเดียวกันโดยทางสมาชิกราชวงศ์กาตาร์นั้นตกเป็นข่าวเรื่องการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าทางตระกูลเกลเซอร์ยังไม่ตอบตกลงสักทีโดยมีทางเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีดังที่ยื่นข้อเสนอด้วยเช่นเดียวกันโดยมีการอ้างวางว่าเขาต้องการจะเป็นเจ้าของแมนยูเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี คล้ายกับการลงทุนที่ผ่านมาอย่างทางแฮร์รอดและก็ตึกสูง 72 ชั้นอย่างทางชาร์จในลอนดอนแต่ทางชิคยัสซิมก็เป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดงซึ่งบางครั้งเจ้าตัวก็มีการใช้นามแฝงด้วยการเรียกตัวเองว่าเจเจหรือแม้กระทั่งเซ็นเอกสารสำคัญ ชื่อเล่นด้วยนี้เช่นเดียวกันครับโดยแหล่งข่าวบอกกันว่า The Atlantic บอกเลยนะว่าเขาชอบที่จะเป็นเจ้าของสิ่งที่ยอดเยี่ยมผมเข้าใจได้ว่าทำไมเขาจึงต้องการทรัพย์สินอย่างแมนเชสเตอร์เต็ดเพราะมันจะทำให้คนพูดว่านั่นเป็นของชีคยัสซิมยังไงล่ะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะรวยของจริงเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะประกาศในช่วงไหนแฟนบอลอดใจรออีกครั้ง เรามาดูข่าวจอบานกันครับเอาได้ยังไงผอ.อินเตอร์มิลานเผยรอผียื่นซื้ออย่างเป็นทางการโอนาน่านะโดยการที่ทางจูเซเป้ มาราตา CEO ของอินเตอร์มิลานเปิดเผยว่ากำลังรอข้อเสนอจากทางแมนยูในดีลขององเดรโอนาน่าซึ่งแมนยูนั้นให้ความสนใจโอนาน่าหลังอนาคตของดาบิด เดเคอาไร้ความชัดเจนและก็มีคิวเจรจากันอีกหนึ่งรอบช่วงหลังจากที่นายทวารชาวสเปนเข้าพิธีวิวาห์เสร็จแล้วซึ่งทางบารุต้าได้กล่าวนะฮะยืนยันถึงความต้องการของปีศาจแดงในครั้งนี้บอกว่าแมนเชสเตอร์เต็ดนั้น ยืนยันกับเราว่าสนใจในตัวขององเดรโอนาน่าในครั้งนี้นะเรากำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้จากนั้นเราจะตัดสินใจว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรดีซึ่งปีเอโร ออซิริโอผู้อำนวยการของเรากำลังจัดการเรื่องนี้อยู่แต่ยังไม่มีข้อเสนอจากทางการเลยที่ทางแมนยูในตอนนี้สำหรับทางโอนาน่าเองเพิ่งจะย้ายจากทางอาแจ็คมาร่วมทีมอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้ลงเฝ้าเสาทั้งหมด 41 นัดช่วยทีมได้แชมป์โคปาอิตาเลียและก็ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียรวมไปถึงรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เอาเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะได้มาหรือไม่แมนยูต้องรอดูกันต่อไปเรามาดูข่าวจอบมากันครับได้เงินมาเยอะเชลซีเตรียมจะตัดหน้าแมนยูอัพข้อเสนอสู่ขอไกเซโดอีกหนึ่งรอบนะโดยงานที่ทางลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อของอังกฤษตีข่าวเลยนะว่าเชลซีเตรียมที่จะอัพข้อเสนอขอซื้อมอยเซสไกเซโด เป็นเงินอยู่ที่ประมาณราว 80 ล้านปอนด์ซึ่งสูงกว่าเดิมถึงราว 20 ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อมอยเซสไคเซโดกองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอีกครั้งโดยหนนี้จะเพิ่มเงินให้เกือบราว 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,520 ล้านบาทตามการรายงานจากทางลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อท้องถิ่นของเมืองผู้ดีโดยทางไกเซโดเนี่ยตกเป็นที่สนใจของหลายทีมดังในเกาะอังกฤษหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทางไบรตันโดยก่อนหน้านี้เชลซีก็เคยยื่นข้อเสนอไปที่ 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,640 ล้านบาทแต่ว่าก็โดนทางเดอะซีเกิลปฏิเสธแทบจะทันควันเลยนะ ถึงกระนั้นก็ตามทางเชลซีเองก็ไม่ตัดใจจากดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้และก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออีกหนึ่งรอบโดยตอนนี้พวกเขามีเงินมากขึ้นแล้วหลังจากที่ผ่านมาปล่อยนักเตะได้หลายคนซึ่งถ้านับรวมกรณีของเมสันเมาท์ที่มีข่าวว่าตกลงขายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปด้วยแล้วก็มันก็ทำให้เชลซี ได้เงินจากการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นจำนวนรวมกันมากกว่า 200 ล้านปอนด์หรือประมาณ 8,800 ล้านบาทเลยทีเดียวนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้แมนยูที่มีข่าวว่าจะไปสอยไกเซโดอีกหนึ่งตัวละครลับนะฮะกลับกลายเป็นว่าทางเชลซีนั้นเตรียมรองเงินจากเมสันเมาท์และจะบวกข้อเสนอเพิ่มให้กับทางไกเซโดตัดหน้าแมนยูอีกทีงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าใครดีใครได้ เรามาดูข่าวจอบมากันครับเอาเรื่องยังไงมูรินโญ่หวังดึงเฟร็ดมาร่วมงานอีกครั้งที่โรม่านะโดยทางโจเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์ของโรม่าหวังดึงตัวเฟร็ดมิดฟิลด์แมนยูมาร่วมงานกันอีกครั้งที่อิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าแข้งทีมชาติบราซิลจะได้ลงเล่นมากถึง 56 เกมในทุกรายการในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมกับทำไปถึง 6 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์แต่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 12 เกมเท่านั้นรวมถึงเป็นตัวจริงแค่นัดเดียวใน FA คัพในขณะที่สัญญาของเจ้าตัวเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นทำให้มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตว่าสโมสรอาจจะพร้อมปล่อยตัวเขาออกไปก่อนที่ฤดูกาล 2023 จะเริ่มต้นขึ้นก็เป็นได้โดยจากการรายงานของเดอะซันสื่อจอมแฉเปิดเผยนะว่ามูรินโญ่สนใจที่จะดึงเฟร็ดมาร่วมงานกันอีกครั้งที่หมาป่าหลังจากที่เป็นคนซื้อตัวมาจากทางชัคตาร์โดเนตเมื่อปี 2018 สำหรับทางเฟร็ดเนี่ยลงเล่นให้กับทางแมนยูมาแล้วทั้งสิ้น 213 เกมทุกรายการทำไปทั้งสิ้น 14 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเฟร็ดจะย้ายไปอยู่กับลูกพี่เดิมแล้ว เรามาดูข่าวจอบมากันอีกครับ ซาฮายังไม่ตัดสินใจเรื่องของอนาคตน่าสนใจนะและจะเอายังไงต่อ หนึ่งงานนี้วิลฟรีดซาฮาสตาร์ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองว่าจะเอายังไงต่อไปหลังหมดสัญญากับสโมสรโดยแข้งวัย 30 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานของสโมสรด้วยการลงเล่นไปทั้งสิ้น 458 เกมทำไป 90 ประตูกับอีก 76 แอสซิสต์ซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอดเนื่องจากเจ้าตัวต้องการจะลงเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่พาเลซนั้นไม่สามารถทำฝันให้เป็นจริงได้แม้ว่าสโมสรจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสัญญาใหม่ให้จงได้พร้อมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยสูงระดับถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ทางซาฮาเองก็ไม่ตอบตกลงและสัญญาของเจ้าตัวก็จะหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยโดยจากการรายงานของ Daily Mail เปิดเผยว่าซาฮาเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจกับอนาคตของตนเองเลยและกำลังชั่งใจกับการทางเลือกอื่นๆนะฮะที่มีอยู่ในตอนนี้ในขณะที่ทางพาเลซเองก็ยังไม่ล้มแผนที่จะเจรจานักเตะต่อไปด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันเทงลาซิโอทีมดังในอิตาลีก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจของซาฮาเช่นเดียวกันขณะที่อัลนาเซอร์ทีมดังของซาอุดิอาระเบียก็พร้อมจะคุยและก็ยื่นข้อเสนอก้อนโตไปให้เขาค้าแข้งในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันอีกครับ EP 2 ของดีไม่เสียตังค์แข้งชั้นยอดที่กลายเป็นฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายน เดี๋ยวกันนี้เรามาต่อจาก EP แรกกันดีกว่านะครับว่า EP ที่ 2 เนี่ยจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวกันนี้มาเริ่มกันต่อกันที่แบ็คขวาดาเบรบรินโดยบรินเนี่ยย้ายไปเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งในหน้าหนาวพร้อมกับสัญญาจนจบซีซั่นสำหรับตอนนี้นั้นนักเตะชาวดัชคงต้องออกเดินทางเพื่อจะหาสโมสรใหม่อีกครั้งในวัย 33 ปีเนื่องจากเสือใต้ไม่ต้องการจะซื้อถาวรโดยหนึ่งในปัญหาที่น่ากังวลใจสำหรับทางบรินก็คือสภาพร่างกายแต่จุดอ่อนตรงนี้สามารถชดเชยได้จากการเล่นที่มีความหลากหลายและถือเป็นนักเตะที่มีทักษะสูงตามแบบฉบับแข้งชาวดัชสำหรับตอนนี้เองก็ยังไม่มีทีมไหนแสดงเจตจำนงอยากได้อดีตดาวเตะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปร่วมทีมเลยนะ ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นอเล็กออกเด็กเชมเบอร์เรนหนึ่งในนักเตะที่ต้องเก็บเสื้อผ้าอำลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้โดยหนุ่มออกเนี่ยถือเป็นนักเตะชั้นยอดที่มีทักษะดีแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เต็มที่ก็เป็นเพราะปัญหาเจ็บเรื้อรังซึ่งดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษมีข่าวพัวพันกับทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งตอนนี้เองลีกแดนเศรษฐีน้ำมันกำลังบูมสุดๆแล้วหลังจากที่มีการทุ่มเงินมหาศาลในการกระชากนักเตะตีนผีบนแผ่นดินยุโรปไปค้าแข้งในลีกซาอุดิโปรลีก ต่อมาตำแหน่งกองกลางเป็นอังเคลดิมาเรีย โดยสตาร์ชาวอาร์เจนตินย้ายไปเล่นกับทางจูเวนตุสเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็มีหลายคนในวงการลูกหนังมั่นใจได้ว่าเขาจะย้ายมาอยู่กับสโมสรดีที่สุดที่จะได้แสดงผลงานระดับแชมป์โลกให้ทุกๆคนได้เห็นโดยฟอร์มของจิมาเรียในเกมนัดชิงเวิลด์คัพ 2022 ถือว่าเด็ดสระตีเหลือเกินแถมยิงประตูได้ดีนะฮะแต่นักเตะเนี่ยสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากหมดสัญญากับทางมาลายจูเวนตุส ต่อมาคนสุดท้ายของ EP นี้นะฮะก็จะเป็นกองกลางตัวรุกไดจิคามาดะ โดยการนี้ไดจิคามาดะสร้างชื่อกับทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยการนำสโมสรคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี 2022 สำหรับตอนนี้สตาร์ชาวญี่ปุ่นจะมีอิสระในการย้ายออกจากทางอินทรีแดงดำแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงเสมอนี้เนื่องจากจะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดสำหรับตอนนี้ก็มีหลายสโมสรในยุโรปแสดงความสนใจอยากจะใช้บริการคามาดะเนื่องจากเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งกองกลางและก็กองหน้าดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีหลายทีมพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับเขาได้พิจารณา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ